อ่ะครับผมก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF นะฮะคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะฮะจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยครับผมอ่ะลุยกันเลยครับไปเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทยสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน Description ครับผม อ่ะครับข่าวแรกอันนี้เป็นข่าวสั้นๆเกี่ยวกับเกม Final Fantasy เจ็ด Rebirth นะฮะ ก็คือตอนนี้ Google ครับร่วมฉลองการวางขาย Final Fantasy เจ็ด Rebirth ด้วยฝูงโชโคโบในหน้าผลการค้นหานะครับคือตอนนี้เนี่ยเกม Final Fantasy เจ็ด Rebirth ได้วางขายแล้วนะครับผมใน พี เอส ห้า นะครับเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะเป็นเกมที่ทุกทั่วโลกต่างรอคอยเพราะว่ามันเป็นภาคต่อจากภาครีเมคนะฮะซึ่งในโอกาสพิเศษอย่างนี้ครับผมก็ทางทีมพัฒนาเกมรวมถึง Google นะครับก็ขอร่วมแจมกับความสำเร็จตรงนี้ด้วยนะครับโดยในช่วงนี้นะครับผมหากใครค้นหาคำว่าโชโคโบนะครับหรือจะเป็นคำว่า Final Fantasy เจ็ด Rebirth นะครับก็จะมีปุ่มไอคอนรูปโชโคโบนะครับผมให้เรากดคลิกนะครับผมแล้วก็จะมีรูปโชโคโบสีต่างๆแบบสุ่มมาวิ่งผ่านหน้าจอซึ่งเราสามารถกดรัวๆเพื่อเรียกให้มันมาเยอะๆได้สำหรับโชโคโบเป็น monster ที่เป็น iconic ของ Final Fantasy มาโดยตลอดนะครับแล้วก็มีบทบาทเยอะนะครับสำหรับ Final Fantasy เจ็ด Rebirth นะครับที่เราสามารถใช้โชโคโบขี่เดินทางไปไหนมาไหนได้นะครับสำหรับ Final Fantasy เจ็ด Rebirth ครับวางขายแล้ววันนี้ลงให้กับ PlayStation ห้า นะครับถ้ามีข่าวอัปเดตน่าสนใจเดี๋ยวมาติดตามกันแน่นอนครับผมเกมเนี้ยมีกระแสยาวๆเผลอๆมีโอกาสได้เข้าชิง Game of the Year ด้วยนะครับนะครับผมข่าวต่อไปอันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับเกม Skull and Bones ซึ่งทาง Ubisoft ได้บอกว่า Skull and Bones มีสถิติผู้เล่นใช้เวลาต่อวันเยอะที่สุดนะครับทีมพัฒนา Ubisoft ครับเปิดเผยว่าหลังจากเปิดตัว Skull and Bones เนี่ยเกมดังกล่าวมันมีสถิติผู้เล่นใช้เวลาต่อวันเยอะสุดครับภาษาอังกฤษก็คือ Record Player Engagement นะครับตอนนี้ในซีซั่นหนึ่งนะครับผมของเกมนี้ทาง Ubisoft ได้บอกว่า Skull and Bones เนี่ยในเฉลี่ยต่อวันเนี่ยเล่นกันมากกว่า สี่ ชั่วโมงนะครับซึ่งเป็นสถิติสูงสุดอันดับสองของเกม Ubisoft ทั้งหมดเลยนะฮะ ยังไงก็ตามครับ Ubisoft ไม่ได้ระบุยอดขายล่าสุดของ Skull and Bones เนื่องจากว่าเกมดังกล่าวไม่มีให้เล่นบน Steam ไม่สามารถตรวจสอบยอดคนเล่นผ่านทางเว็บไซต์ SteamDB ได้นะฮะแต่อันนี้เป็นแหล่งข่าวจากทาง ไอ จี เอ็น นะครับ ไอ จี เอ็น ก็ยังเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่คนเล่น Skull and Bones เฉลี่ยต่อวันมากกว่า สี่ ชั่วโมงจริงนะครับเพราะว่า เกมมันให้ลองเล่นเป็นตัว trial version ตัวทดลองฟรี แปด ชั่วโมงให้เล่นก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าหมดช่วง trial trial version ก็ถึงจะต้องซื้อเกมมาเล่นตัวเต็มนะครับ สำหรับ Skull and Bones ครับวางขายแล้วใน พี ซี ลงให้กับ Ubisoft Store และ Epic Game Store นะครับ PlayStation ห้า และก็ Xbox Series นะครับ ใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้เลย อ่ะครับผมข่าวต่อไปอันนี้ถือว่าเป็นข่าวน่าสนใจสำหรับคนที่เป็นแฟนเกมตระกูล Crash Bandicoot นะครับ ทีมพัฒนา Crash Bandicoot สี่ ครับ ประกาศแยกทางจาก Activision กับ Microsoft ครับ และกลายเป็นทีมงานอิสระอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ Toy for Bob ครับ ทีมพัฒนา Crash Bandicoot สี่ It's About Time ครับ ประกาศในบล็อกของตัวเองนะครับว่าได้แยกทางกับ Activision นะครับส่งผลให้กลายเป็นทีมงานอิสระอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าหลายปีที่ผ่านมาครับ เราได้สร้างแรงบันดาลใจความรักความสุข สร้างเสียงหัวเราะนะครับ ปลุกความเป็นเด็กในตัวคุณ มีเทคโนโลยี ไอ พี ฮาร์ดแวร์ใหม่ๆในเกม Skylander นะครับ รวมถึง การทำเกม Spyro Reignited Trilogy ซึ่งเป็นเกม Remaster นะครับ และก็นำแฟรนไชส์ Crash Bandicoot ไปไปสู่จุดสูงสุด เราจึงตัดสินใจว่าเป็นเวลาเหมาะสมแล้วที่เราจะต้องยกระดับสตูดิโอของตัวเอง จึงกลับไปสู่รากฐานเดิม ก็คือการเป็นสตูดิโอขนาดเล็กนะฮะสูงสุดคืนสู่สามัญนั่นแหละนะครับ ด้วยสิ่งที่เขาแจ้งมานะครับ มีความเป็นไปได้นะครับว่า Toy for Bob นะฮะจะได้พัฒนาเกม Crash Bandicoot Spyro และก็เกม ไอ พี ของ Activision ต่อไปนะครับ ถึงแม้จะกลายเป็นทีมงานอินดี้และไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Activision และ Microsoft ก็ตามนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนเกมของค่ายเกมนี้ก็รอกันได้นะครับผมสำหรับ Crash Bandicoot และก็ Spyro อาจจะมีเกมภาคใหม่ในอนาคตนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆ อันนี้แถมให้ก็แล้วกันนะครับ ก็คือ มีสตูดิโอค่ายเกมครับ ปลอมเกมตัวเองให้เป็น Helldivers สอง แล้วก็ลด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อหลอกคนซื้อนะครับ อันนี้เป็นข่าวสั้นๆนะครับ ซึ่งเอาตรงๆ อันนี้มันคือสแกมเมอร์นะครับ ขอความกรุณาทุกคนอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปซื้อนะครับ เพราะว่า Helldiver มันยังไม่ลดราคาจริงๆใน Steam ณ เวลาที่ผมอัดคลิปตอนนี้ ไอเกมสแกมเมอร์ตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับผม โดนถอดออกไปแล้วนะฮะ แปลว่าทางค่ายเกมและทาง Steam ได้รับทราบถึงปัญหานี้แล้วนะครับ และก็หวังว่าอย่าให้มีสแกมเมอร์มาหลอกขายหลอกต้ม ให้คนซื้อเกมถูกๆอย่างนี้อีกนะครับ เพราะจริงๆมันเสียหายนะครับ เสียหายทั้งคนเล่น เสียหายทั้งค่ายเกม เสียหายทั้งแพลตฟอร์มขายเกมด้วยนะครับ ยังไงก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็ข่าวสุดท้ายครับผมอันนี้กลับมาพูดถึงกันสักหน่อยครับผมสำหรับเกม จี ที เอ หก นะครับ Rockstar Game ครับขอให้พนักงานกลับมาทำงานที่ออฟฟิศ ห้า วันต่อสัปดาห์ครับ เนื่องจาก จี ที เอ หก เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการพัฒนาแล้วนะครับ คุณเจสันเชียเรอร์ครับผม นักข่าวแวดวงเกมในบลูมเบิร์กครับได้รับรายงานว่า Rockstar Game ครับกำลังขอให้พนักงานกลับมาทำงานในออฟฟิศ ห้า วันต่อสัปดาห์ครับ โดยเริ่มตั้งแต่เมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับ เพราะว่า Grand Theft Auto หก หรือ จี ที เอ หก นั่นแหละนะครับ เข้าสู่ช่วงท้ายของการพัฒนาแล้วฮะวันพุธที่ผ่านมาครับผมคุณเจนโคเบครับตำแหน่ง Head of Publishing ได้ส่งอีเมลไปถึงพนักงานทุกคนครับ บอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้มีขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องกับเกม จี ที เอ หก เพราะเมื่อก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้มันเคยมีข้อมูล จี ที เอ หก มันหลุดออกมาเพราะมีแฮกเกอร์ไปเจาะข้อมูลออกไปนะฮะอีกทั้งเขาบอกว่าทำให้ จี ที เอ ภาคถัดไปเนี่ยมีคุณภาพและก็การขัดเกลาตามที่เราต้องการนะครับ และก็ถือว่าเป็น จี ที เอ ภาคที่มีความทะเยอทะยานอีกภาคหนึ่ง ซึ่งคุณเจนโคเบก็ได้บอกไว้ในอีเมลนะฮะสำหรับ จี ที เอ หก ครับ เป็นเกม Action Open World ภาคใหม่ที่คนทั่วโลกจับตามอง แม้กระทั่งผู้เล่นไทยก็ตามข่าวนี้กันอยู่นะฮะ โดยเกมนี้จะมีแผนวางขายในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ลงให้กับ PlayStation ห้า และก็ Xbox Series นะครับ ส่วนเวอร์ชัน พี ซี ยังไม่เปิดตัวนะครับ นั่นหมายความว่าอาจจะออกหลังเวอร์ชันคอนโซลขาย สำหรับแฟน จี ที เอ ก็รอติดตามกันได้นะครับอ่ะทั้งหมดนี้ก็คือสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะครับผม ก็คลิปนี้ก็มีข่าวน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ